ผมชื่อดิเรกอินจันทร์นะครับ เป็นนักวิชาการวัฒนธรรม สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ เมื่ออู้ถึงอาคารเรือนเดิมนะครับ ผมก็น่าจะรู้จักอาคารเรือนเดิมสมัยที่ผมไปเรียนปริญญาโทนะครับ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ก่อนหน้านั้น ผมก็ได้รู้จักครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับ ที่ได้ไปสอนที่มหาลัยสงฆ์นะครับ ก็มีอาจารย์บำเพ็ญระวิน แล้วก็อาจารย์ลิขิตลิขิตานนท์ ซึ่งท่านเป็นคนหนึ่งนะครับ เป็นอาจารย์สองท่านนะครับ ที่ไปจากสำนักเรือนเดิม คือเปิ่นมีห้องพักที่อาคารเรือนเดิม แล้วเปิ่นไปสอนที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วัดสวนดอกนะครับ ก็ผมก็ได้เรียนกับท่าน และทั้งสองท่านเนี่ยครับ เป็นคนที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมสนใจที่จะเรียนต่อในระดับปริญญาโท คือสาขาภาษาและวรรณกรรมล้านนาครับ ระหว่างที่เรียนภาษาและวรรณกรรมล้านนาที่มช.คณะมนุษย์นะครับ ก็มีโอกาสได้ไปรู้จัก อาคารเรือนเดิมนะครับ เพราะว่าอาคารเรือนเดิมเนี่ยนอกจากเป็นที่พักของอาจารย์ดรอุดมรุ่งเรืองศรีนะครับ เป็นห้องทำงานของอาจารย์บำเพ็ญระวิน อาจารย์ลิขิตลิขิตานนท์ และอาจารย์แหมหลายๆท่านนะครับ ก็ยังเป็นห้องเรียน เป็นห้องสมุด ซึ่งนักศึกษาภาษาวรรณกรรมล้านนาเนี่ยจะสามารถจะไปพบปะอาจารย์ ไปเรียนหนังสือที่ฮั่น แล้วก็ไปใช้ยืม อ่านหนังสือในที่อาคารเรือนเดิมครับ ซึ่งแม้ว่าจะเป็นอาคารไม้เก่าๆนะครับ ค่อนข้างจะชำรุดทรุดโทรม แต่เป็นอาคารที่ มีชีวิตชีวา เพราะว่ามีครูบาอาจารย์อยู่ฮั่น มี นักศึกษาเข้าไปพบปะอาจารย์ มีคนเข้ามาแลกเปลี่ยน มีนักปราชญ์ครูบาอาจารย์ไปประชุมกันที่นั่น ก็ถือว่าเป็นอาคารไม้ที่ คึกคัก และก็มีชีวิตชีวาในทางวิชาการครับ ผมถือว่าเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ได้ไป อาใจไปแอลไปอยู่อาคารเรือนเดิมเป็นประจำ ก็คือนอกจาก เรียนในรายวิชาของอาจารย์ไปค้นคว้าห้องสมุดแล้ว ช่วงที่ผมทำวิทยานิพนธ์นะครับ ซึ่งผมมีอาจารย์ดรอุดมรุ่งเรืองศรีเนี่ยเป็นที่ปรึกษาหลักเนี่ย ผมก็จะต้องไปช่วยไปทำงานไปนั่งทำงานตีหันไปส่งงาน โดยเฉพาะช่วงท้ายๆครับก่อน ปีสุดท้ายเนี่ยถือว่าไปใจไปแอลไปอยู่ที่อาคารเรือนเดิมเป็นประจำครับ ไปเกือบทุกวันนะครับ ก็ไป นั่งพิมพ์งาน นั่งอ่านหนังสือ หรือแม้กระทั่งไปช่วยงานอาจารย์เล็กๆน้อยๆ เช่นการตรวจต้นฉบับเอกสารหนังสือที่อาจารย์จะพิมพ์เผยแพร่ แล้วก็ได้ไปนั่งงานที่ฮั่น แล้วยังได้ พบปะกับครูบาอาจารย์นักปราชญ์ทั้งหลายที่คนมาจากที่อื่น ที่มาพบปะอาจารย์อุดมเขาเป็นสถานะเป็นลูกศิษย์ ซึ่งแม้กระทั่งสมัยนั้นผมเป็นตุ๊เจ้า แต่ก็ยังได้ไปนั่งฟังครูบาอาจารย์เปิ่นสนทนากันครับ อาคารเรือนเดิมก็ถือว่าเป็น อาคารที่สร้างคน เพราะว่ามีครูบาอาจารย์มีนักศึกษาที่ใจอาคารเรือนเดิมเป็นที่ศึกษาเป็นเป็นสถานที่ทำงานผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ได้เรียนรู้ฝึกประสบการณ์สืบค้นคว้าด้วยตัวเองสอบถามครูบาอาจารย์หรือแม้กระทั่งฝึกประสบการณ์ในการทำงานด้วยการปริวาสเอกสารการทำงานวิชาการโดยมีครูบาอาจารย์โดยเฉพาะอาจารย์อุดมรุ่งเรืองศรีเนี่ยเป็นคนถ่ายทอดถ่ายทอดทั้งสิ่งที่เปิ่นพร่ำสอนกับถ่ายทอดผ่านกระบวนการหรือประสบการณ์ทางการทำงานเปิ่นหรือเปิ่นให้เราได้ทดลองทำซึ่งเป็นการ สอนให้เราได้เรียนรู้วิธีการต่างๆก็ถือว่าเป็นเรือนเดิมก็ถือว่าเป็นอาคารที่สร้างตัวตนสร้างสนับสนุนให้ผมมีความสนใจแล้วก็ยังคงทำงานด้านวิชาการล้านนาคดีสืบมาจนถึงปัจจุบันครับ สมัยที่ผม ทำวิทยานิพนธ์อยู่นะครับหรือแม้กระทั่งหลังจากที่ผมจบมาแล้วอาคารเรือนเดิมถือได้ว่าเป็นที่อยู่ที่กินนะครับแล้วก็ที่ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ที่พบปะ กับหมู่ที่ทำงานด้านล้านนาคดีศึกษาด้วยกันนะครับเพราะว่าตรงนั้นเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งที่คนทั่วไปเนี่ย จะ คนทั่วไป ภายนอกนะครับที่สนใจจะมาเรียนรู้เนี่ยมาพบปะแลกเปลี่ยนประชุมกันตรงนั้นเป็นประจำครับ อาคารเรือนเดิมจากเดิมที่เคยเป็นที่ทำงานของครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับแต่หลังจากครูบาอาจารย์เกษียณไปเสียชีวิตไปก็อาคารเราอาคารเรือนเดิมก็ถูกปล่อยทิ้งไว้ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่า อาคารเรือนเดิมมีความสำคัญในหลายมิติทั้งเป็นอาคารหลังแรกอาคารอำนวยการในการสร้างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นอาคารที่ครูบาอาจารย์ได้มา สร้างเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นแหล่งพัฒนาองค์ความรู้ด้านวิชาการนะครับเป็นที่ผลิตคน ปัจจุบันอาคารเรือนเดิมก็ชำรุดทรุดโทรมไปนะครับแต่ก็ยังดีที่คณะมนุษย์ได้ให้ความสำคัญได้มา ซ่อมแซมปรับปรุงให้มันอยู่ในสภาพที่ดีแต่ก็ สิ่งที่ขาดไปก็คือความมีชีวิตของอาคารเรือนเดิม ก็ปรึกษากันอยู่ว่าเราจะแยกอย่างใดอยากให้อาคารเรือนเดิมเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านล้านนาคดีนะครับเป็นที่พบปะเป็นที่ประชุมเป็นที่คนทั้งหลายได้มาใช้บริการสืบค้นข้อมูลด้านล้านนาคดีครับสำหรับผมก็ยอมรับว่าผมก็เป็นผลผลิตหนึ่งนะครับที่ได้ศึกษาเรียนรู้สร้างประสบการณ์จนเอามานำองค์ความรู้เหล่านั้นนะมาใช้ในชีวิตประจำวันถึงปัจจุบันก็ยินดีนะครับที่จะ คือความช่วยเหลือคือการสนับสนุนในด้านต่างๆนะครับสำหรับคนทีมงานที่ต้องการที่จะมาฟื้นฟูคืออาคารเรือนเดิมกลับมามีชีวิตเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านล้านนาคดีต่อไป แล้วก็อยากจะเชิญชวนนะครับลูกศิษย์ลูกหาหรือคนทั่วไปนะครับที่ อยากจะมาทำงานด้านวิชาการก็มาพบปะมาใช้อาคารเรือนเดิมเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เหมือนในอดีตต่อไปครับ